สวัสดีครับรุจินามะพร้าวบอนไซนะครับ วันนี้มีโอกาส ได้นำมะพร้าวบอนไซมาโชว์นะครับ ในงานวิชาการเครือข่ายนะครับ โรงเรียนที่ 36 นะครับสำนักงานเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับ นำมาโชว์ก็ได้รับความสนใจนะครับ จากผู้ชมที่มาดูงานนะครับ สอบถามนะครับเรื่องราคาเรื่องการปลูกนะครับ การดูแลรักษานะครับ หลายคนให้ความสนใจ ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นการนำมาโชว์นะครับ นี่เป็นมะพร้าวบอนไซที่ ออกใบจริงแล้วนะครับ โชว์ราก นะครับ โชว์ใบจริงนะครับ บรรยากาศของงานนะครับ ระหว่างรอประธานนะครับ ในพิธีมาเปิดงานนะครับ อันนี้เป็นการจัด นะครับในกลุ่มโรงเรียนนะครับ เครือข่ายที่ 36 นะครับ ฝากติดตามนะครับรุจินามะพร้าวบอนไซนะครับ เป็นเพจแล้วก็ Rujina Channel นะครับ ช่อง YouTube สวัสดีครับผม